กลุ่มปตท.เสิร์ฟความสุขแบบจัดเต็มให้ขาช็อปอย่างยิ่งใหญ่ในโอกาสครบรอบ 3 ปีโครงการชุมชนยิ้มได้ณบริเวณโถงทางเดินปตท.สำนักงานใหญ่ ยกขบวน 40 ร้านค้าชุมชนที่คัดสรรผลิตภัณฑ์เพื่อคนเมืองมาให้ถึงที่ พร้อมลุ้นรับของรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้าน การจัดสรรพื้นที่สำหรับจำหน่ายสินค้าที่อาคารปตท.สำนักงานใหญ่นี้เป็นหนึ่งในภาพสะท้อนความสำเร็จของกลุ่มปตท.ที่ยังคงมุ่งมั่นสนับสนุนการเพิ่มช่องทางประชาสัมพันธ์ สร้างโอกาสทางการตลาดให้แก่ชุมชนทั้งในรูปแบบออฟไลน์และออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งได้สร้างการรับรู้และการเข้าถึงผลิตภัณฑ์ชุมชนในกลุ่มคนเมือง ต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์และหมุนเวียนรายได้กลับคืนสู่ชุมชน
เราเนี่ยพยายามเอาสินค้าแบบใหม่เข้าไปเพื่อให้มันตอบโจทย์คนในเมืองมากขึ้น อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยทำกระเป๋าแล้วเอามาขายในเมืองเนี่ยมันขายไม่ค่อยได้อย่างตอนช่วงโควิดนะฮะเราก็เลยออกแบบเป็นผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงเพื่อเจาะกลุ่มตลาดใหม่ ซึ่งตรงนี้มันตอบโจทย์มาก ก็ทำให้คนในเมืองเนี่ยสนใจผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดีกับชุมชนด้วยฮะ อยากให้มีงานแบบนี้เรื่อยๆครับเพราะว่าทำให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์สามารถต่อยอดออกไปได้ แล้วก็ทำให้คนในเมืองเนี่ยสามารถ อยู่ร่วมกับชุมชน แล้วก็ พัฒนาต่อยอดไปได้อีกครับ
คุณภาพผลิตภัณฑ์จากโครงการชุมชนยิ้มได้การันตีด้วยการได้รับคัดเลือกมอบเป็นของที่ระลึกให้แก่ผู้ร่วมงานในการประชุมสุดยอดผู้นำภาคเอกชนของ APEC หรือ APEC CEO Summit 2022 ปัจจุบันมีสินค้าที่อยู่ในโครงการกว่า 1,700 รายการจากชุมชนที่เข้าร่วมโครงการกว่า 500 ชุมชน โดยแต่ละรายจะได้รับการสนับสนุนสื่อประชาสัมพันธ์ในทุกช่องทางเพื่อช่วยโปรโมทผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่าย โครงการชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท.เริ่มขึ้นในช่วงวิกฤตโควิด -19 เมื่อปี 2563 เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรชุมชนผู้ประกอบการรายย่อยและชุมชนเครือข่ายกลุ่มปตท.ทั่วประเทศที่ประสบปัญหาสินค้าล้นตลาดราคาตกต่ำและมีอุปสรรคในการแสวงหาช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้ยังจัดตั้งร้านชุมชนยิ้มได้ Official Store ณ อาคารปตท.สำนักงานใหญ่ ซึ่งดำเนินการในรูปแบบวิสาหกิจเพื่อสังคม หรือ Social Enterprise ตั้งแต่ปี 2565 จนถึงปัจจุบัน และในเวลาเดียวกันได้ออกบูธในงานต่างๆ นอกจากนี้ยังเพิ่มมูลค่าและรายได้ผลิตภัณฑ์ชุมชน ด้วยการจัดเป็นกระเช้าสร้างรอยยิ้ม และเซ็ตของขวัญของฝากตามโอกาสพิเศษต่างๆ และเพื่อส่งเสริมแนวทางด้านความยั่งยืนให้กับทุกผลิตภัณฑ์ ปตท.จะมุ่งสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนหรือ SME ที่มีแนวทางในการผลิต หรือมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปตามแนวทางความยั่งยืนต่อไป